จะทำแบบนี้ให้ดูนะจ๊ะ
แทม
นี่เลยนะจ๊ะมีตัวย่อแล้วก็มีชื่ออยู่ด้านล่าง
อ่า
ตามเต็มๆคลิปจ้า แบบนี้แหละ ที่เราจะทำให้ดูนะคะ
ใช่
อันนี้เป็นส่วนบนเนาะส่วนบนส่วนล่างนั้นก็คือเป็นตัวชื่อจริงนะจ๊ะแล้วจะมีตัวนี้ เกาะอยู่ด้านบนอ่ะเดี๋ยวบุ้มขึ้นแบบให้ดูข้างๆแบบนี้นะจ๊ะ ตัวอักษรตัวย่อตัวหนังสอน <laughs> อักษรกับตัวหนังสือรวมกันตัวหนังสอนก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะย่อก็คือ K กับ S
ใช่
แตะกันแล้วก็สะบัดซะสะบัดทั้งคู่นั่นแหละ
อืม
ดูสิคะวิธีทำเป็นยังไงคะ นะจ๊ะตามเลยที่จะมีอันนี้เสร็จแล้วแต่มีให้ดูอีกอันนึง
ใช่
นะจ๊ะไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยเสร็จแล้วจะเอาอะไรให้ดูเอาเลยค่ะอันนี้เอาเก็บก่อนแล้วเราก็จะมีฝาแฝดของนางนะจ๊ะอีกนางหนึ่งซึ่งเป็นตัวนี้ที่ไดคัตเรียบร้อยไดคัตแล้วขัดข้างแล้วขัดหน้าด้วยนะ
ใช่
ขัดหน้านี่ขัดก็ได้ไม่ขัดก็ได้เพราะเราต้องปาดสามเหลี่ยมเนาะแต่ถ้าเราจะลูบๆหน่อยก็
อืม
มันก็จะได้เห็นลายชัดเจน
อืม
คมไหมอันนี้ค
ผม
มมากเป็นมินิมอลได้แต่ถ้าเราต้องการให้มันแบบจี๊ดจ๊าดนะ เอาเลย
โอเค
ตามดูจ้ะ แบ่งเส้นก่อน
อืม
นะคะแบ่งให้มันมีความตื้นลึกหนาบางเนาะ ตามแต่ ที่มันจะเหมาะสมนะคะระวังหักด้วยเวลาที่เส้นย้วยๆยาวๆอย่างเงี้ยโอกาสที่มันจะหักก็มีอยู่ เรา เอาออกไปแล้วแล้วมันแบบแปลกๆใช่ไหม เก็บให้หวานค่อยๆไล่ไป ปึ๊บ ลากเท่าที่กำลังเรามี หลายคนสงสัยเฮ้ยทำไมใช้คัตเตอร์วะทำไมไม่ใช้มีดทำเองมีจ้ะมีทุกสิ่งนะจ๊ะแต่ว่า
อืม
ถนัดอันไหนใช้อันนั้นเลย
ถูกต้องนะครับ
มีดอันนั้นก็ใช้ค่ะ แต่มีดอันนี้ก็ใช้ด้วย ไม่ติดอะไรเลยนะคะเอาที่ช่างถนัดเลย ปึ๊บโอเคนึกออกนะแล้วก็จะมีอีกเส้นตรงนี้ใช่ไหมที่เราจะแบ่งเลย เรียบร้อยลดระดับแล้วเราก็ต้องปา
มาเลย
ดเลย ดูกำลังแขนพี่โป๊ยว่ามันจะไปได้ไกลหรือเปล่าด้วยความที่มีดคม กดไว้ค่ะกดไว้มือหนึ่ง นี่ กะด้วยสายตาครึ่งหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
ใช่คร
โอัเคมันจะล้มมาทางนั้นครึ่งหนึ่งแล้วล้มมาอีกด้านหนึ่งครึ่งหนึ่งก็จะสวยเลย
บ
อ่ะยาวๆนะก็ลากไปได้ปื้ดเดียวมีการพักนิดๆนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีการสลับใช้สองมือพูดอยู่นั่นแหละว่าเก่ง <laughs> ชมอยู่นั่นแหละว่าใช้ได้สองมือ อะไรอย่างนี้นะจ๊ะลากไปให้สุดเวลาที่เราลากไปได้ไกลๆอ่ะตัวเองมันจะไม่ค่อยมีรอยคลื่นการขัดก็จะง่ายเข้าไปด้วย
ถูกต้อง
พี่โป๊ทีนี้เห็นเราเห็นแล้วนะว่าลากทางตรงเป็นไงทีนี้เรามาดูตรงที่มันขมวดขมับกันนี้ดีกว่านะคะ ปึ๊บ
อืม
โอเคเอาเส้นที่ไม่จำเป็นออกมันจะงง
อืม
ขอทางนี้เลย โอเค นะคะ ทับเป็นทับขมวดเป็นขมวด เห็นไหม อันนี้เส้นมันถูกลดไปแล้วใช่ปะ เราก็ให้มิติมันอีกทีหนึ่ง
อืม
อันนี้เดี๋ยวก่อนนะบุ้มเห็นหรือเปล่าทางนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่ นี่ ใช่ไหม ถูกล้มไปแล้วด้านหนึ่ง
ใช่ ก็ขอหมุนหน่อยนะ
หมุนหมุน สอดเข้าไป เห็นปะคือถ้าเราเข้าใจเส้นนะตัวเอง มันจะสามารถ ไล่เส้น ไปได้ แล้วงานสวยด้วย smooth ด้วยหวานด้วยโอเค อึด อึด ใช่ไหมส่วนที่เหลือนี่ก็ลากไปเหมือนเมื่อกี้นะเรามันเน้นตรงนี้กันดีกว่า ให้ตรงที่มันเป็นครึ่งนึงเห็นไหมให้มันได้สันแบบนี้นะคุณ ดีเลยเห็นปะแล้วมันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรฟันคัตเตอร์อยู่นิดๆเพื่อให้เราขัดไม่ต้องทำงานหนักมาก
อืม ใช่
ขอดูตรงนี้เลยค่ะ
ตรงไหนครับ
ตรงนี้ค่ะโอเคเลยค่ะ
โอเคต่อจากต่อเลยนะ
ฮึบ ใช่ค่ะ ปื๊ด เห็นไหม ปื๊ดเห็นไหม อย่างนี้แหละ เช่นกันตรงนี้จะเป็นลักษณะที่ม้วนเหมือนตรงนู้นเนาะเหมือนตรงตัว
อืม
S ตรง K ก็จะขมวด ฟอนต์ใกล้เคียง นึกภาพออกอยู่แล้วเราเจอกันมาหลายคลิปแล้วเนาะ น่าจะนึกภาพออกแล้วแหละ ม้วนดูข้อมือนะคะใช้ข้อมือเป็นหลักกำลังแขนต้องแบบเกรงไว้ว่าเอ้ยเราตั้งใจจะไปให้มันสุดตรงนี้เพราะไม่งั้นฟันมันจะเยอะมันจะเป็นคลื่นเยอะ นะคะ
อืม
โอ้เลิศค่ะเลิศค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นอาการเดียวกันกับชุดที่แล้วเลยนะ
อืม
<laughs> ผ่านการขัดไปตัวเอง การขัดสามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปที่แล้วหรือคลิปก่อนๆนี้ได้นะ มันรวดมันเร็วเหลือเกิน ฝนก็จะมาแล้วก็เร่งด้วย
ใช่
เราก็จะให้เห็น ในแบบนี้ ตัวนี้มีระยะเราก็เลยปาดสามเหลี่ยม เหมือนเดิมนะคะ แต่ตัวที่เป็นคู่กันเนี่ย
อืม
เราใช้ลด step เอาเฉยๆนะจ๊ะ สีแดงไม่ใช่สิพูดผิดเอง สีทองแดง copper นะคะ คือแดงผสม ทอง ทองที่ใช้ TOA TOA มันสว่าง นะคะ จริงๆแล้วไม่ติดใช่ไหมพี่ป๊อต
ไม่ติดไม่ติดสีทองอะไรก็ได้ไม่เป็นต้อง
ไม่ติดเลย
TOA
แล้วแต่แต่ละทองเขาก็จะมี character ของเขาถูกป่ะหุยเครื่องบินมา
ต้องครับ
<laughs> ก็คือบางคนก็จะทองหม่นทองสุกอะไรอย่างนั้น
แหม
นะจ๊ะ โอเค รอแห้งอีกนิดนึง รอแห้งอีกนิดนึงโอ้ เรียบร้อยนะจ๊ะ คลิปนี้ถ้ามีการ
อ่า
ไม่ครบถ้วนยังไง ต้องขอโทษด้วย สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปเก่าๆนะ มันจะมีลักษณะในการปัดคล้ายคลึงกันนะจ๊ะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมด้านบนปาดสามเหลี่ยมด้านบนและข้างล่างก็คือปาด
ใช่
slope เฉยๆ
ใช่
นะจ๊ะ ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่โป๊ตฝากเลยจ้ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ถ้าชอบก็
กดไลค์ ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆ
กดติดตาม
สร้างสาวเอง <laughs> TikTok ก็มีนะคะ ถ้าไม่อยากดูยาวๆ ไปดูสั้นๆ รวบๆ ได้ใน TikTok ก็จะเป็นช่วงๆ ไป ขอบคุณทุกการติดตาม และเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้า
ไป
บ๊ายบาย